ผมร่วงเป็นหย่อมปลูกผมได้ไหม ภาวะผมร่วงเป็นหย่อมเนี่ยก็เป็นภาวะเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันทำลายรากผมแบบเฉียบพลันหมายความว่าผมเราร่วงทันทีทันใดแล้วก็เราจะเห็นที่ศีรษะอาจจะมีเว้าแหว่งเป็นลักษณะของประมาณเหรียญ5เหรียญ10คือผมมันหายไปเลยภาวะนี้เป็นภาวะที่สามารถเกิดขึ้นได้ในทุกเพศทุกวัยแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นภาวะที่สามารถหายเองได้เราไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลยเดี๋ยว3เดือน6เดือนผมก็จะขึ้นมาเองได้รวมถึงอาจจะดีขึ้นจากการใช้ยาทายาฉีดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆภาวะนี้ส่วนใหญ่ผมจะกลับมาได้ถ้ารักษาได้ถูกแล้วก็ทันท่วงทีมันจะมีแค่ไม่กี่เคสเองค่ะที่รอไป2ปี3ปีแล้วผมมันไม่ขึ้นและถ้าเรามั่นใจว่าไม่มีระบบภูมิคุ้มกันที่จะทำลายรากผมต่อไปแล้วเนี่ยการปลูกผมถึงจะเป็นทางเลือกสุดท้ายของเคสเหล่านี้ถ้าเราปลูกตอนที่เรามีภาวะผมร่วงเฉียบพลันใหม่ๆเนี่ยต่อให้เราปลูกไปเนี่ยระบบภูมิคุ้มกันมันก็ทำลายรากผมใหม่อยู่ดีเพราะฉะนั้นการปลูกผมสำหรับเคสผมร่วงเป็นหย่อมนะคะเป็นวิธีและทางเลือกสุดท้ายค่ะ